สวัสดีครับท่านผู้ฟัง คุณเคยรู้สึกไหมครับ เวลาเดินอยู่ในที่มืดๆคนเดียว แล้วจู่ๆก็รู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอ เหมือนมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองคุณอยู่จากเงามืด มนุษย์เราหวาดกลัวสิ่งที่มองไม่เห็น แต่มีสิ่งหนึ่งครับ ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างความเป็นและความตาย สิ่งที่สง่างามแต่น่าสยดสยอง เป็นอมตะ แต่ต้องแลกด้วยการดื่มเลือดผู้อื่น ใช่ครับ ผมกำลังจะพูดถึงแวมไพร์ วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่าแค่ตำนาน แต่เราจะมากระเทาะเปลือกความจริงว่า สิ่งนี้เป็นแค่จินตนาการ หรือเป็นความลับที่ประวัติศาสตร์พยายามซ่อนไว้กันแน่ น่าแปลกนะครับที่ภาพลักษณ์ของแวมไพร์เปลี่ยนไปตามกาลเวลา จากเดิมในยุคกลาง ที่เป็นศพพองอืด น่าเกลียดน่ากลัวและส่งกลิ่นเหม็นเน่า กลายมาเป็นสุภาพบุรุษในชุดคลุมสีดำที่ดูดี หรือแม้แต่หนุ่มสาวหน้าตาหล่อเหลา ที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจ ทำไมเราถึงเปลี่ยนปีศาจให้กลายเป็นไอดอล อะไรในตัวแวมไพร์ที่ดึงดูดใจมนุษย์ให้หลงใหลได้ขนาดนี้ ความเป็นอมตะ พลังอำนาจ หรือแท้จริงแล้ว มันคือความปรารถนาส่วนลึกที่เราไม่กล้ายอมรับ หลายคนอาจจะติดภาพแวมไพร์จากทางฝั่งตะวันตก แต่เชื่อไหมครับว่าเกือบทุกวัฒนธรรมทั่วโลก มีเรื่องเล่าของสิ่งมีชีวิตที่กินวิญญาณหรือเลือดเหมือนกันหมด ในจีนเรามีผีกองกอยกระโดดดึงๆ ในฟิลิปปินส์มีตัวประหลาดที่แยกตัวออกจากร่างได้ หรือแม้แต่ในแถบบ้านเราที่มีตำนานผีปอบ คำถามที่น่าสนใจคือ ถ้าแวมไพร์ไม่มีจริง ทำไมมนุษย์ที่อยู่คนละซีกโลก ถึงได้จินตนาการเรื่องเดียวกันออกมาได้พร้อมๆกัน โดยไม่ได้นัดหมาย แต่ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปมากกว่านี้ เราต้องมองผ่านเลนส์ของความจริงกันก่อนครับ ในช่วงแรกนี้ผมอยากให้คุณเตรียมใจไว้ เพราะในคลิปนี้เราจะพาคุณไปพบกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่น่าทึ่ง ทั้งโรคแปลกประหลาดที่ทำให้คนกลัวแสง และกระบวนการเน่าเปื่อยที่หลอกตาคนทั้งหมู่บ้านให้เชื่อว่าคนตายฟื้นคืนชีพ วิทยาศาสตร์อาจจะบอกว่าไม่มีแวมไพร์แต่ประวัติศาสตร์กลับบอกอีกอย่างหนึ่ง คลิปนี้เราจะเจาะลึก 3 แกนหลักด้วยกันครับ ช่วงแรกเราจะไปดูว่าแวมไพร์ในประวัติศาสตร์ คนที่มีตัวตนจริงแต่โหดกว่าในนิยายต่อด้วยแวมไพร์ในแลบส่องดูอาการทางแพทย์ที่ใกล้เคียงกับแวมไพร์ที่สุด และสุดท้ายแวมไพร์ในโลกจริง กลุ่มคนที่ยังคงใช้ชีวิตแบบดูดเลือดในยุค 2026 เรื่องราวทั้งหมดในวิดีโอนี้อาจจะทำให้คุณมองคำว่าแวมไพร์เปลี่ยนไปตลอดกาล ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเปิดหน้าแรกของบันทึกเลือดนี้กันเลยครับ เอาละครับ ผมจะพาคุณย้อนกลับไปในยุโรปยุคศตวรรษที่ 17-18 ครับ ยุคที่ความมืดมิดครอบงำทุกอย่าง ถนนหนทางยังไม่มีไฟบ้านเรือนปิดเงียบสนิท เพราะกลัวสิ่งที่อยู่นอกประตู ความตายไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่มันเดินปะปนอยู่กับผู้คนครับ เรื่องมันเริ่มจากหมู่บ้านเล็กๆครับ เมื่อมีคนตายติดต่อกันอย่างเป็นปริศนา ชาวบ้านไม่ได้โทษเชื้อโรค แต่เขาเริ่มซุบซิบกันว่า คนตายที่เพิ่งฝังไปนั่นแหละ กลับมาเอาชีวิตคนที่เหลือ ความหวาดระแวง เริ่มลามเหมือนไฟลามทุ่งครับ เมื่อผู้คนทนความกลัวไม่ไหว ชาวบ้านจึงตัดสินใจทำเรื่องที่ชวนขนหัวลุก คือการขุดศพขึ้นมาพิสูจน์ครับ ลองนึกภาพแสงตะเกียงในสุสานตอนกลางคืนดูนะครับ กลิ่นดินชื้นๆ และเสียงพลั่วที่ขุดลงไป ทุกคนกลั้นหายใจรอเปิดฝาโลง สิ่งที่พวกเขาเห็นในโลงไม่ใช่โครงกระดูกแห้งๆครับ แต่เป็นศพที่มีใบหน้ามีสีแดงระเรื่อ เหมือนคนมีเลือดฝาด ผิวหนังดูสดใหม่สำหรับคนสมัยนั้นนี่คือหลักฐานชัดเจนว่ามันยังไม่ตายจริง แต่มันกินเลือดเข้าไปจนอิ่มครับ ความสยองเพิ่มขึ้นเมื่อเห็นว่าเส้นผมและเล็บของศพ ดูเหมือนจะยาวออกมาจากตอนที่ฝังใหม่ๆ ชาวบ้านเชื่อว่าแวมไพร์กำลังเติบโตในหลุม แต่วิทยาศาสตร์บอกเราว่า จริง ๆ แล้วผิวหนังมันหดตัวลงจนโคนเล็บโผล่มาต่างหากครับ ภาพที่ติดตาที่สุดคือ เลือดสีคล้ำที่ไหลซึมออกมาจากมุมปาก ชาวบ้านตะโกนลั่นว่ามันเพิ่งออกไปกินเลือดคนมา ทั้งที่จริง ๆ มันคือแก๊สจากกระเพาะที่ดันของเหลวในร่างกายออกมาตามช่องว่างต่างๆ บางครั้งเมื่อเขาเอาไม้เสียบศพ จะมีเสียงดังอัก หรือเสียงคล้ายคนครวญครางออกมา คิดดูสิครับว่าชาวบ้านจะขวัญเสียขนาดไหน แต่นั่นคือลมที่ค้างอยู่ในปอด ถูกดันออกมาผ่านเส้นเสียงที่เน่าเปื่อยเท่านั้นเอง เมื่อชาวบ้านปักใจเชื่อว่าเป็นแวมไพร์พิธีกรรมฆ่าซ้ำจึงเกิดขึ้นครับ ไม่ใช่แค่ตอกลิ่มไม้โอ๊กแต่บางครั้งมีการตัดหัวแล้วเอาไปวางไว้ที่หว่างขา หรือเอาหินก้อนใหญ่ยัดใส่ปากศพ เพื่อไม่ให้มันเคี้ยวผ้าอ้อมหรือกินเลือดได้อีกครับ เรามาดูด้านการแพทย์บ้าง มีโรคหนึ่งที่ชื่อว่า porphyria ครับ ผู้ป่วยจะมีผิวหนังบางมาก เจอแดดปุ๊บจะไหม้พองทันที แถมปัสสาวะยังมีสีแดงเข้มเหมือนเลือด นี่คือต้นตอของตำนานที่ว่า แวมไพร์ต้องกลัวแสงอาทิตย์ ผู้ป่วยโรคนี้เหงือกจะร่นจนเห็นฟันยาว และแหลมคมผิดปกติ เหมือนคนกำลังแยกเขี้ยวตลอดเวลา แถมพวกเขายังแพ้กระเทียมอย่างรุนแรง เพราะสารในกระเทียมจะไปกระตุ้นอาการปวด ทุกอย่างมันช่างประจวบเหมาะจริง ๆ ครับ อีกหนึ่งโรคคือพิษสุนัขบ้าครับ ผู้ป่วยจะคลุ้มคลั่ง กัดคนไม่เลือกหน้า มีน้ำลายฟูมปาก และที่สำคัญคือกลัวกระจกและกลัวกลิ่นฉุน อาการพวกนี้ถูกดึงไปใส่ในนิยายแวมไพร์เกือบทั้งหมด ในนิวอิงแลนด์เคยมีเหตุการณ์ขุดศพขึ้นมา เพราะวัณโรคระบาดครับ คนป่วยจะซูบซีดลงเรื่อยๆ เหมือนถูกสูบพลังชีวิตไปจนหมด คนสมัยก่อนเชื่อว่าสมาชิกครอบครัวที่ตายไปแล้ว กลับมาดูดวิญญาณคนที่ยังอยู่ ไม่ใช่แค่ชาวบ้านที่เพ้อเจ้อนะครับ มีบันทึกจากหมอและทหารในยุคนั้น ที่ส่งรายงานไปถึงกรุงเวียนนา ยืนยันว่าพวกเขาเห็นศพที่ขยับได้จริง ๆ จนทางการต้องส่งคณะสืบสวนลงไปตรวจสอบเรื่องแวมไพร์ เป็นเรื่องเป็นราว ความกลัวแวมไพร์ลามไปถึงขั้นที่โบสถ์ต้องออกกฎหมายควบคุม และมีการขายชุดอุปกรณ์ ปราบแวมไพร์ที่มีไม้กางเขน น้ำมนต์และลิ่มเงิน และนั่นก็กลายเป็นอุตสาหกรรมที่หากินกับความตายและความกลัวครับ และความจริงที่น่าเศร้าคือในยุคแห่งความกลัวนี้ มีศพคนบริสุทธิ์นับพันถูกขุดขึ้นมาทำลาย เพียงเพราะความไม่รู้ แวมไพร์อาจจะไม่มีจริงในแง่ของกายภาพ แต่มันมีจริงในฐานะสัญลักษณ์ของโรคระบาด ที่มนุษย์หาคำตอบไม่ได้ครับ เอาละครับ เรามาทำความรู้จักกับชายที่เป็นต้นกำเนิดของชื่อ Dracula กันครับ เขาชื่อว่าวราที่ 3 เกิดในโรมาเนีย พ่อของเขาอยู่ในภาคี Order of the Dragon ซึ่งคำว่า Dragon ในภาษาโรมาเนียคือ Draculu ส่วนตัวเขาที่เป็นลูกชาย จึงถูกเรียกว่า Dracula หรือบุตรแห่งมังกรนั่นเองครับ ชีวิตของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ เขาถูกส่งไปเป็นตัวประกันที่อาณาจักรออตโตมันตั้งแต่เด็ก การถูกกักขังและเห็นความโหดเหี้ยมในสงครามตั้งแต่วัยเยาว์หล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนเย็นชา และมองเห็นความตายเป็นเรื่องปกติ เมื่อเขากลับมาทวงอำนาจในวอลาเซีย เขาพบว่าบ้านเมืองเละเทะ ขุนนางทรยศหักหลังกันเอง วิธีที่เขาใช้จัดการไม่ใช่การเจรจาครับ แต่คือการกวาดล้างด้วยความตายที่ใครเห็นก็ต้องเข่าอ่อน ทำไมทุกคนถึงเรียกเขาว่าจอมเสียบหรือ The Impaler วิธีการประหารที่เขาโปรดปรานที่สุดคือ การใช้ไม้แหลมเสียบทะลุร่างเหยื่อจากด้านล่างขึ้นบน โดยเลี่ยงไม่ให้โดนอวัยวะสำคัญ เพื่อให้เหยื่อยังไม่ตายทันที แต่อยู่ทรมานท่ามกลางแสงแดดไปอีกหลายวัน มีบันทึกว่าเมื่อกองทัพออตโตมันบุกมาถึงหน้าปราสาทของเขา พวกเขาต้องหยุดชะงักและอาเจียนออกมา เพราะภาพตรงหน้าคือศพคนนับหมื่น ถูกเสียบประจานยาวเป็นกิโลเมตร จนได้รับฉายาว่าป่าแห่งศพแม้แต่นักรบที่แกร่งที่สุด ยังต้องถอยทัพเพราะความสยองครับ เรื่องเล่าที่บอกว่าเขาดื่มเลือดจริง ๆ มาจากไหน มีบันทึกจากศัตรูบอกว่า เขาชอบนั่งกินมื้อค่ำท่ามกลางคนตายที่ถูกเสียบ และเอาขนมปังไปจิ้มกับเลือดที่ไหลลงมา แม้จะเป็นการใส่ร้ายจากฝั่งศัตรู แต่มันก็ได้กลายเป็นภาพจำของแวมไพร์ไปแล้ว ในยุคที่เขาปกครอง เล่ากันว่าเข้มงวดขนาดที่ว่า ถ้าคุณวางแก้วทองคำไว้กลางจัตุรัสเมือง ก็จะไม่มีใครกล้าขโมย เพราะทุกคนรู้ดีว่าบทลงโทษของเขามีเพียงอย่างเดียว คือความตายที่ทรมานที่สุด ครั้งหนึ่งเขาเชิญพวกคนขอทานและคนป่วยมากินเลี้ยงมื้อใหญ่ พอทุกคนอิ่มหนำสำราญ เขาก็สั่งขังแล้วจุดไฟเผาทั้งเป็น โดยให้เหตุผลว่าเพื่อให้คนเหล่านี้พ้นจากความทุกข์ และบ้านเมืองจะได้ไม่มีคนจน ความคิดของเขามันสุดโต่งเกินคนปกติจะเข้าใจครับ นักท่องเที่ยวทั่วโลกแห่ไปที่ปราสาทแบน เพราะเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของแดรกคูล่า แต่จริงๆ แล้วเขาอาจจะเคยอยู่แค่ไม่กี่วันครับ ปราสาทจริง ๆ ของเขาคือป้อมปราการโปเอนารี ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงชัน และลึกลับกว่ามากครับ ว่ากันว่าเขาเสียชีวิตในการรบหรืออาจถูกลอบสังหาร หัวของเขาถูกส่งไปที่กรุงคอนสแตนติโนเปิลเพื่อประจานว่าจอมเสียบได้ตายลงแล้วครับ แต่ร่างของเขาล่ะ มีการขุดหลุมศพของเขาในปี 1931 แต่กลับพบว่ามันว่างเปล่า ในปี 1897 นักเขียนชาวไอริช บรามสโตเกอร์ ได้หยิบเอาชื่อของแดรกคูล่าและความโหดร้ายของเขามาผสมกับความเชื่อเรื่องผีดูดเลือด จนกลายเป็นนิยายระดับโลก ที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของเขาไปตลอดกาลครับ และอีกเรื่องที่น่าสนใจคือ ในโรมาเนียปัจจุบัน เขาไม่ได้ถูกมองว่าเป็นแวมไพร์นะ แต่เขาถูกยกย่องเป็นวีรบุรุษ ผู้ปกป้องแผ่นดินจากการรุกราน เป็นคนเด็ดขาดที่กอบกู้ชาติ คุณรู้ไหมว่ากษัตริย์ชาลส์ที่ 3 แห่งอังกฤษ ทรงเคยตรัสว่าพระองค์มีสายเลือดสืบเชื้อสายมาจากจอมเสียบ ผ่านทางสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อเจ้อแต่มันมีหลักฐานทางสายตระกูลจริง ๆ ครับ เมื่อเรามองดูชีวิตของเขา เราจะเห็นว่าแวมไพร์ที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ศพที่ฟื้นจากความตาย แต่คือมนุษย์ที่มีอำนาจล้นมือ และขาดความเห็นอกเห็นใจ เลือดที่เขาดื่มไม่ใช่เพื่อต่อชีวิต แต่คือเลือดที่หลั่งเพื่อตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของตัวเอง จอมเสียบตายไปหลายร้อยปีแล้วครับ แต่ชื่อแดรกคูล่าของเขายังคงเป็นอมตะ เขาไม่ได้เป็นแวมไพร์เพราะเวทมนต์ แต่เขาเป็นแวมไพร์เพราะการกระทำที่โลกไม่มีวันลืมครับ ต่อจากนี้ผมอยากให้คุณลืมภาพค้างคาวหรือปราสาทเก่าๆไปก่อนครับ เพราะในยุค 2026 มีคนกลุ่มหนึ่งที่ใช้ชีวิตเหมือนเราทุกอย่าง แต่ลึกๆ แล้วพวกเขาเรียกตัวเองว่า Real Vampire คนเหล่านี้เชื่อว่าพวกเขาแตกต่างจากมนุษย์ทั่วไป นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ นะครับ เพราะพวกเขามีcommunity ที่เหนียวแน่น มีสมาคมในหลายประเทศ เช่นนิวออร์ลีนและลอนดอน ซึ่งมีกฎระเบียบชัดเจน พวกเขาไม่ได้หลบซ่อน แต่เลือกที่จะเปิดเผยตัวตนในฐานะวัฒนธรรมย่อยที่น่าสนใจครับ กลุ่มแรกคือ Sanguinarian หรือแวมไพร์ที่บริโภคเลือดจริง ๆ พวกเขาเชื่อว่าร่างกายต้องการเลือด เพื่อประทังความสมดุลของร่างกายและจิตใจ แต่มันไม่ได้เหมือนในหนังที่ไปกัดคอใครนะครับ มันมีกระบวนการที่ซับซ้อนกว่านั้น แล้วเขาเอาเลือดมาจากไหน พวกเขามีdonor หรือผู้ยินยอมครับ ซึ่งมักจะเป็นเพื่อนสนิทหรือคนรัก มีการตรวจเลือดอย่างเข้มงวดเพื่อความปลอดภัย และใช้เข็มหรือเครื่องมือแพทย์ขนาดเล็ก ในการเจาะเลือดปริมาณไม่กี่หยิบมือ มันคือความสัมพันธ์แบบพึ่งพาที่แปลกประหลาดมากครับ กลุ่มที่ 2 ที่พบได้บ่อยกว่า คือ Psychic Vampires พวกเขาไม่ได้ต้องการเลือด แต่ต้องการพลังงานชีวิต คุณเคยเจอใครไหมครับ ที่พออยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกเหนื่อยเพลีย หรือรู้สึกโดนสูบพลังไปหมด นั่นแหละครับ คือคำจำกัดความของคนกลุ่มนี้ ในทางจิตวิทยาเราเรียกคนกลุ่มนี้ว่า Energy Vampires ครับ พวกเขามักจะใช้การบงการทางอารมณ์ หรือการคร่ำครวญปัญหาตลอดเวลา เพื่อดึงความสนใจและพลังงานจากคนรอบข้าง เป็นปรากฏการณ์ที่อธิบายได้ด้วยพฤติกรรมศาสตร์ครับ มาดูด้านมืดทางการแพทย์กันบ้างครับ อาการเรนฟิลคืออาการทางจิตที่บุคคลนั้นหลงใหล และมีความปรารถนาที่จะดื่มเลือดอย่างรุนแรง มักเริ่มจากการกินเลือดตัวเอง พัฒนาไปสู่สัตว์ และอาจจบลงที่มนุษย์ นี่คือแวมไพร์ที่น่ากลัวที่สุดในโลกความจริงสำหรับบางคนแวมไพร์คือสไตล์ครับ การใส่คอนแทคเลนส์สีประหลาด การแต่งตัวแนว goth หรือการไปทำศัลยกรรมตกแต่งเขี้ยว มันคือการประกาศความขบฏต่อบรรทัดฐานของสังคม ผ่านภาพลักษณ์ที่เป็นอมตะครับทำไมคนถึงอยากเป็นแวมไพร์ นักสังคมวิทยาบอกว่า ในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเร็วมาก การยึดถือความเป็นแวมไพร์ทำให้พวกเขารู้สึกมีอำนาจ และความพิเศษ มันคือเกราะกำบังความโดดเดี่ยว ในโลกที่แสนวุ่นวายนี้ครับ ในปี 2026 เราเห็นเศรษฐีในซิลิคอนวัลเลย์พยายามทำตัวเป็นแวมไพร์ผ่านเทคโนโลยี เช่นการฉีดเลือดของวัยรุ่นเพื่อชะลอวัย นี่คือความพยายามเป็นอมตะ โดยใช้วิทยาศาสตร์มาสานต่อตำนานโบราณครับ แวมไพร์ตัวจริงมีกฎที่เรียกว่า The Black Veil ครับ ซึ่งเน้นเรื่องการใช้ชีวิตอย่างเงียบเชียบ ไม่ระรานผู้อื่น และการเคารพความยินยอม consent พวกเขาพยายามแยกแยะตัวเองออกจากอาชญากร ที่อ้างว่าเป็นแวมไพร์อย่างชัดเจน ในเมืองใหญ่อย่างนิวยอร์กหรือเบอร์ลินมีคลับเฉพาะทางที่เปิดรับคนกลุ่มนี้ บรรยากาศจะเต็มไปด้วยดนตรี dark ๆและแสงไฟสลัว ที่นั่นพวกเขาไม่ต้องซ่อนเขี้ยวหรือความชอบ และสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ครับ การถูกมองว่าเป็นคนบ้าหรือลัทธิซาตาน คือสิ่งที่แวมไพร์ในชีวิตจริงต้องเผชิญ แต่ถ้าเรามองข้ามเรื่องเลือดไป เราจะเห็นว่ามันคือเรื่องของอัตลักษณ์และความต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง ลองฟังมุมมองของพวกเขาดูครับ เราไม่ได้ต้องการครองโลก เราแค่ต้องการใช้ชีวิตในแบบที่เรารู้สึกว่าเราสมบูรณ์ความเป็นแวมไพร์สำหรับพวกเขา คือการตระหนักถึงสัญชาตญาณภายในที่มนุษย์ส่วนใหญ่พยายามกดมันไว้ แวมไพร์ยุคปัจจุบัน ไม่ได้นอนในโลงแต่เดินอยู่ข้างๆคุณในที่สาธารณะหรือที่ทำงานครับ พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าตำนานไม่ได้หายไปไหน แต่มันวิวัฒนาการให้เข้ากับยุคสมัย และบางทีคุณเองก็อาจจะมีเชื้อสายแวมไพร์อยู่ในตัว โดยไม่รู้ตัวก็ได้ครับ เช่นกลางวันนอนกลางคืนรื่นเริง ตลอดที่เราเดินทางกันมา เราพบว่าแวมไพร์ไม่ใช่แค่ปีศาจ แต่มันคือกระจกครับ กระจกบานใหญ่ที่สะท้อนภาพลักษณ์ความปรารถนา และด้านมืดที่มนุษย์เราซ่อนไว้ใต้ใบหน้าอันยิ้มแย้ม ทำไมเราถึงหลงใหลแวมไพร์ เพราะลึกๆแล้วมนุษย์กลัวความตายครับ แวมไพร์คือตัวแทนของความหวังที่ว่า ถ้าเราไม่ต้องตายล่ะ ถ้าเรามีเวลาชั่วนิรันดร์เพื่อทำทุกอย่างล่ะ มันคือฝันหวานที่ปนไปด้วยความสยองขวัญ แต่ตำนานแวมไพร์ก็เตือนเราเสมอว่า ความเป็นอมตะนั้นมีราคาที่ต้องจ่าย คือการเฝ้าดูคนที่เรารักตายจากไปทีละคน และการต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในเงามืด เป็นบทเรียนว่าความสวยงามของชีวิต อาจอยู่ที่การมีจุดสิ้นสุดก็ได้ครับ แวมไพร์คือผู้ที่อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ของสังคม ไม่ต้องกินข้าว ไม่ต้องทำงานออฟฟิศ เขาคือสัญลักษณ์ที่ทำให้เราได้จินตนาการ ถึงการหลุดพ้นจากกรอบที่กักขังเราไว้ในทุกๆวันครับ แม้วิทยาศาสตร์จะพยายามอธิบายทุกอย่าง ทั้งเรื่องโรคเลือดและศพเน่าเปื่อย แต่เสน่ห์ของแวมไพร์กลับไม่เคยลดลงเลย ยิ่งเราพยายามหาคำตอบ มนต์ขลังของมันกลับยิ่งฝังรากลึกในจินตนาการของเรามากขึ้น เรื่องเล่าแวมไพร์พิสูจน์ให้เห็นว่า นิทานมีพลังแค่ไหน มันเปลี่ยนจากความกลัวในหมู่บ้านเล็กๆ ให้กลายเป็นอุตสาหกรรมพันล้านในฮอลลีวูด และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น บางทีเราทุกคนอาจจะมีส่วนผสมของแวมไพร์อยู่ในตัว ความต้องการที่จะเป็นคนสำคัญ ความหิวกระหายในอำนาจ หรือการพยายามดูดซับพลังงานจากคนรอบข้าง เพื่อเติมเต็มช่องว่างในใจตัวเอง การศึกษาเรื่องแวมไพร์ช่วยให้เรายอมรับด้านมืดในจิตใจตามทฤษฎีของคาร์ลจุงครับ ยิ่งเรารู้จักปีศาจในตัวเรามากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะควบคุมมันได้มากเท่านั้น ในอนาคต แวมไพร์อาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของคนใส่ชุดคลุมอีกต่อไป แต่อาจมาในรูปแบบของมนุษย์ที่ตัดต่อพันธุกรรม เพื่อยืดอายุ ตำนานที่กำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ในห้องแลบ เราได้เรียนรู้จากจอมเสียบว่ามนุษย์ที่มีหัวใจเป็นปีศาจนั้น น่ากลัวกว่าผีดิบหลายเท่า แล้วเราได้เรียนรู้จากยุคแห่งความกลัวว่าความไม่รู้ คือสิ่งที่สร้างปีศาจขึ้นมาหลอกหลอนเราเองครับ ลองถามตัวเองดูครับ ถ้าคืนนี้มีใครบางคนยื่นข้อเสนอให้คุณเป็นอมตะ โดยแลกกับการที่ต้องใช้ชีวิตในเงามืดตลอดกาล คุณจะรับมันไว้ไหม หรือคุณจะเลือกเป็นมนุษย์ที่เปราะบาง แต่มีความหมายในทุกวินาทีที่เหลืออยู่ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางในโลกแห่งความตาย และคราบเลือดนี้มาด้วยกันจนจบคลิปนะครับ ผมหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะทำให้คุณมองเห็นแง่มุมใหม่ๆ ที่มากกว่าแค่ความสยองขวัญ ก่อนเข้านอน อย่าลืมเช็คที่หน้าต่างให้ดีนะครับ และถ้าคุณรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอ บางทีมันอาจจะเป็นแค่ลม หรืออาจจะเป็นการทักทาย จากเพื่อนร่วมโลกที่เราเพิ่งคุยกันไปก็ได้ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ